สวัสดีครับ ผมวีรศักดิ์ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างและวิศวกรโยธา ผมจึงต้องการทบทวนความรู้เดิม และต้องการออกแบบบ้านให้ได้ในเวลาอันสั้น จึงได้มาพบกับคอร์สการออกแบบบ้านของนายช่างดอย โดยการสอนของอาจารย์เล็ก เป็นการสอนเพื่อมุ่งเน้นการออกแบบบ้านสองชั้นเป็นหลัก เนื้อหากระชับเข้าใจง่าย ผู้ที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำได้ เราสามารถออกแบบบ้านตั้งแต่โครงหลังคาไปจนถึงงานฐานราก คอร์สออกแบบบ้านของนายช่างดอยเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง กระชับและเข้าใจง่ายครับ